ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นกล้องสูบยานะคะ บางท่านอาจจะรู้จักกล้องสูบยานะคะ ที่คนแต่ก่อนนิยมใช้กันมาก แต่หลายๆคนเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าบางคนอาจจะเคยฝันเห็น แล้วก็รู้ทันทีว่านี่คือกล้องสูบยา หรือกล้องยาที่เขาเรียกกันนะคะ คำทำนายในความฝันบอกได้เลยนะคะว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ในความฝันนั้นกำลังจะดีขึ้น แล้วก็เป็นลางบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีโชคลาภ แล้วก็กำลังจะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ความรักคนโสดจะพบกับคนที่เอาใจเก่ง คนที่ดูแลเราได้ คนที่ใส่ใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข แล้วก็คบกับคนนี้คุณมีแต่ได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเขาจะเป็นคนที่ดูแลเราเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นท่านชายจะถูกคนรักเอาใจ แล้วก็คนรักของคุณค่อนข้างที่จะมีฐานะมากกว่าตัวเองนะคะ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ ก็จะได้คนที่ดูแลเราได้ แล้วก็ฐานะดีกว่าเราเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือคนโสดจะพบกับคู่รักคนรักที่แบบเอาใจเก่งแล้วก็ดูแลเราได้ย้ำอีกทีนะคะ ส่วนเรื่องการงาน การงานช่วงนี้ใครที่เหนื่อยล้า ใครที่รู้สึกหงุดหงิดเบื่อหน่ายมาก่อนหน้านี้ ความฝันแบบนี้การงานกำลังจะดีขึ้น คุณจะโชคดี ใครที่รอตำแหน่งก็จะได้สมดังใจหวัง เจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูเพื่อนฝูงไม่งี่เง่านะคะ ช่วงนี้การทำงานถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย ส่วนใครที่ทำอาชีพค้าขายอยู่ช่วงนี้การค้าขายไปได้ดี แล้วก็กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ ใครที่ค้าขายอยู่ช่วงนี้เตรียมยิ้มเตรียมรับทรัพย์เลยนะคะ ใครอยากจะขยายกิจการเพิ่มขึ้นช่วงนี้สามารถทำได้ ลงทุนคู่กับใครช่วงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าความฝันแบบนี้เน้นไปที่เรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภ ยิ่งการเงินนะคะ ใครที่ติดขัดอยู่ก็จะดีขึ้นอย่างที่บอก ความฝันเน้นไปที่เรื่องการเงินเสียมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฝันแล้วก็อยากจะรับโชค รับทรัพย์เสริมดวง ทำบุญแผ่เมตตานั่งสมาธินะคะ ส่วนตัวเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่ง เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะคะ เลขหนึ่ง เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หกเก้า หรือเจ็ดเก้า คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นกล้องยา หรือฝันเห็นกล้องสูบยานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายอยู่ก็ขอให้กลายเป็นดี ใครที่ฝันดีอยู่ก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ